โอ้ยตำขนมจีนพี่น้อง นี่ ตำขนมจีน ปลาร้านัวๆได้พี่น้องเด้อ มาขึ้นยากขึ้นยาก <laughs> นี่มีนี่มานำพี่น้องดักแด้ทอด เนี่ยใส่ไปหมดเลยละ <laughs> อืมนัวๆมันๆได้พี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวเกียง channel มาแล้วครับผม มาพี่น้องมา มีเมนูแซ่บๆมาฝากแล้วพี่น้อง ตำขนมจีนพี่น้องนี่ตำขนมจีนปลาร้านัวๆได้พี่น้องเด้อ แล้วก็ดักแด้ทอดมี ปิ้งไก่ไปนะพี่น้องมีตูดแล้วก็หนังเนาะมาพ่อหลายพี่น้องแซ่บๆนำกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ ขึ้นยากพี่น้อง ใช้มือดีกว่า <laughs> อ๋ออ่ะลองมา อืม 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 อืมนัวๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บอีหลี ข้าวเหนียวรองท้องพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา <coughs> ยุ่มเส้นลงกันพี่น้อง <laughs> อืม อืม ผักบุ้ง บุสวยบันไดแล้วเหรอพี่น้องซื้อมาตะวันเนี่ย ส้มตำจะออก นัวๆพี่น้อง หอมปลาร้าแล้วก็ดักแด้นี่จะออก มันๆจังหน่อยเข้ากันพี่น้อง อืม ดู อืม เด้อพี่น้องมาเด้อ ข้าวเช้ากินเที่ยงพี่น้อง <laughs> เนี่ย ไม้สิบบาทพี่น้อง อันนี้เป็นตูดไก่เนาะ อืม อืม ขออนุญาตใช้ทั้งช้อนทั้งมือเลยพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้หนัวอย่างคักเลยพี่น้อง อืม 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 ปิ้งไก่ก็แซ่บดีพี่น้อง ออกหวานหวาน อืม อืมกินกับน้ำตำเนาะ อืมเจอน้ำตำนัวๆพี่น้อง ไอ้ ดักแด้มันมัน อืม ครับ <laughs> แซ่บ อืม นั่งกินในบ้านได้พี่น้อง ข้างนอกบ่ไหว <laughs> ร้อนเกิน ร้อนตับแตกพี่น้องข้างนอก ในบ้านพอใครเนี่ย นะ อืม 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 เผ็ดกำลังดีพี่น้อง บ่เผ็ดหลายกำลังดีเลย บางทีเผ็ดหลายก็ กินบ่ไหวพี่น้อง <laughs> เอามานี่กำลังดี ไอ้ดักแด้นี่ใส่พริกไทยใส่ซอสมาแล้วเด้อพี่น้อง บริจจืดมีรสชาติแล้วแซ่บแล้ว มันเจอกับตำเผ็ดๆนัวๆเปื้อย ครับเป็นนั่งนะ อืม ลุงเป็นจอม แบ่งให้ลูกน้อง นั่งตาทะลันเลยอ่ะพอ อืม โล มา ลูกน้อง ลูกน้องโกโก้เมโล อืม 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 มันดีพี่น้องเลย อืม อืม พี่น้องมา อืม เหมือนเดิมพี่น้อง โอ้ อืม มันดีขนาด ดักแด้ อืม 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 อืมเหลืออีกหน่อยนึง เข้าท่าปลาเรือพี่น้องโอ้ครับอีหลี อ่ะคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมบ่าวเกียง จบคลิปเด้อพี่น้องถ้ามักกะไดถ้าใช่ก็แชร์ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเกียงเลยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาแนวแซ่บมาฝากคือเก่าพี่น้องเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีเฮเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไหนกลับปลอดภัยเด้อพี่น้อง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ